สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน องค์การอนามัยโลกรับรองวัคซีนแอสตร้าเซเนกาที่ผลิตโดยสยามไบโอแล้ว วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางเพจ Facebook World Health Organization Thailand ได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่าเรามีความยินดีที่จะประกาศว่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ได้รับรองวัคซีนโควิด สิบเก้า ของบริษัทแอสตร้าเซเนกาซึ่งผลิตโดยบริษัทสยามไบโอไซน์ให้ใช้ในกรณีฉุกเฉินได้ ซึ่งข้อแนะนำนี้อ้างอิงตามข้อมูลที่ได้รับการตรวจสอบโดย ดับเบิลยู เอช โอ และหน่วยงานบริหารสินค้ารักษาโรคของประเทศออสเตรเลีย The Therapeutic Goods Administration of Australia ซึ่งเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลวัคซีนท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ